สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมารับฟังนะครับเหมือนเช่นเคยครับผม ก่อนที่จะรับฟังคลิปนี้นะครับ ใครที่ต้องการ รับฟังข่าวสารนะครับ แบบครบถ้วนอ่านสรุปเข้าใจง่ายแบบชัดเจนนะครับ ก็สามารถกดคลิกเข้าไปอ่านเองได้ที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับผม สามารถกดคลิกเข้าไปอ่านตามที่ลูกศรชี้ตรงนี้เลยนะครับ มุมขวาบนนะครับที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่นะครับ แล้วก็ใครที่ต้องการให้ผมอ่านข่าวให้ฟังนะครับ ก็ รบกวนนะครับช่วยกดคลิกเข้าไปที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่ก่อนนะครับ ผมจะได้เข้าใจให้ชัดเจน ขึ้นนะครับ แล้วก็จะรับฟังพร้อมกับที่ผมอ่านให้ฟังไปด้วยกันนะครับ พร้อมกับเปิดไปนะครับ เรื่องนี้จะมาพูดในส่วนของผู้ประกันตนนะครับม.33 นะครับ หรือมาตรา 33 นะครับ ผู้ผิดนะเป็นมาตรา 33 นะครับสำหรับโครงการ เราชนะ 3,500 บาทจำนวน 2 เดือน รวมทั้งสิ้นเป็น 7,000 บาทนะครับ ก็สรุปได้หรือไม่ได้นะครับ คลิปนี้คุณอนุวัฒน์ก็ได้ทำการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็อธิบายชี้แจงเกี่ยวกับสำหรับ กลุ่มนี้นะครับ ก็คือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 เอาไว้นะครับ ใครที่มีผู้ประกันตนตรงนี้ก็สามารถรับฟังคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ก็ สามารถกดคลิกเข้าไปอ่านเองได้ที่คำว่าอ่านข่าวที่นี่ตามที่ลูกศรชี้เลยนะครับ หรือเปิด ฟังพร้อมกับที่คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผม
เราแยกประเด็นกันอย่างนี้นะครับสำหรับมาตรา 33 บางคนวงเล็บและบางคนเท่านั้น ที่จะได้รับเงินเยียวยานะครับ หลายคนว่าเอ้าทำไมถึงบางคนถึงได้รับเงินเยียวยา จำได้ไหมครับ1ใช่6ไม่ตามหลักของกระทรวงการคลัง อันดับแรกก็คือว่าคนที่มีบัตรคนจน และ มีมาตรา 33 ด้วย ในมาตรา 33 เนี้ยคือ 33 ที่เป็นคนที่มีรายได้น้อยนะครับ ไม่ถึงตามเกณฑ์ว่ารายได้ปีหนึ่งไม่ถึง 300,000 มีเงินเปินปากรวมแล้วไม่เกิน 500,000 บาทเนี่ย คือคุณถือบัตรคนจนและมีมาตรา 33 ด้วย คุณได้ครับ ส่วนมาตรา 33 อื่นที่เป็นพนักงานทั่วไปนู่นนี่นั่นไม่ได้นะครับ ไม่ได้เยียวยา 7,000 นะโอเคเราเข้าใจตรงกันใน1ข้อนะผมอธิบายแบบนี้แล้วสวัสดีทุกๆคนนะครับ นะวันนี้เราเข้าใจแล้วบางคนบอกพี่มีข่าวแชร์มาว่ามาตรา 33 ได้แล้ว คือมันต้องอธิบายแบบนี้ถึงจะเข้าใจนะครับ33 ทั่วไปไม่ได้แต่ 33 ที่มีบัตรคนจนได้ครับ บัตรคนจนถือว่า ชนะทุกสิ่งโอเคใช้คำนี้ โอเคนะฮะ2สวัสดีค่ะอยากให้จ่ายเป็นเงินสดอ๋อไม่ทันแล้วครับทุกอย่างมันผ่านการคิดมาแล้วฮะ ผมอธิบายหลักคิดอย่างนี้ เท่าที่ฟังมานะเท่าที่ฟังมาไม่ใช่หลักคิดของผมเองแต่เท่าที่ฟังมา คืออธิบายหลักคิดแบบนี้นะครับผมเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยอยากได้เงินสดเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมีหนี้มีสินต้องการไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าจิปาถะค่าเล่าเรียนลูกค่าอะไรต่างๆมากมายคนส่วนใหญ่อยากได้เป็นเงินสดครับ เราต้องยอมรับตรงนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วเวลาเยียวยา 15,000 ก็ได้เป็นเงินสดเนาะ แต่ พอดีมันมีโครงการคนละครึ่งนะ ซึ่งตอนแรกหลายๆคนก็ว่าอะไรคนละครึ่งงงๆแต่คนละครึ่งเนี่ยมันทำให้การกระจายรายได้ของคน มันเยอะขึ้น ถูกไหมฮะเพราะเราเอาคนละครึ่งรัฐครึ่งเราครึ่งเนี่ยไปใช้จ่ายร้านสะดวกร้านต่างๆร้านธงฟ้า พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยทีนี้มันก็เลยทำให้ตัวเลขของคนในระดับฐานล่างเนี่ยเขาได้เยอะขึ้น พอมันได้แบบนี้เสร็จปั๊บมาตรการเยียวยาเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าถ้าให้เป็นเงินเข้าไปอยู่ในแอปเป๋าตังแล้วเอาไปใช้แบบคนละครึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยคนที่อยู่ในระดับร้านธงฟ้าคนทั่วไปมันกระจายและมันช่วยเหลือเยอะขึ้นนี่คือหลักคิดแบบนี้ แต่คนทั่วไปก็อยากได้เป็นเงินสดเนาะ โอเคแต่เงินสดไม่ได้นะจ๊ะเขาให้เป็นเงินและไปใช้ในลักษณะของการใช้จ่ายทั่วไปในชีวิตประจำวันโอเคไหมวันนี้ยังไปเอาของให้อยู่ไหมต้องเป็นวันที่5อะไรวะ วันที่1ยังไปเอาอย่างนี้อ๋อโอเคผมอธิบายแล้วผมเข้าใจแล้ว อ่ะวันนี้มีหนึ่งคำถามที่คนถามผมเข้ามาเยอะมากแล้วผมคิดว่าทุกคนกำลังสับสนอยู่บัตรคนจนอ่ะเรากลับมาพูดถึงเรื่องบัตรคนจนที่ได้รับเงินเยียวยา โดยปกติแล้วบัตรคนจนเนี่ย ต้นเดือนเขาจะได้200หรือ300ถูกไหมฮะ ต้นเดือนเขาจะได้200หรือ300รวมกับมติครม.รวมกับมติครม.ที่จะให้500 500เป็นถึงมีนาถูกไหมฮะ3เดือนมิฉะนั้นแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วถ้ายังไม่มีมาตรการเยียวยาคนที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วก็จะได้700กับ800ถูกไหมฮะ ก็จะได้700และ800ทีนี้พอมันมีเงินเยียวยาเข้ามา มันจะจ่ายเป็น2รูปแบบ นะคุณพ่อคุณแม่ครับทุกๆคนนะฮะคนที่มีบัตรคนจนนะครับมันจะจ่ายเป็น2รูปแบบคือแบบเดิมที่คุณได้ทุกต้นเดือนคือ700หรือ800เงินในบัตรคนจนนั้นยังไหลเข้าตามปกตินะครับ ย้ำว่าเงินในบัตรคนจนนั้นยังไหลเข้าตามปกติครับ คุณก็เอาไปใช้ได้ตามปกติ ถูกไหมฮะแต่ในระเบียบของบัตรคนจนกับเงินคนจนเนี่ยถ้าหมดเดือนหนึ่งแล้วถ้าคุณยังใช้ไม่หมดเงินมันจะสมทบกลับไปถูกไหมไม่ใช่ครับ อันเนี้ย คือก็ใช้ในหลักเกณฑ์ของบัตรคนจนเหมือนเดิมเงินในรูปแบบของบัตรคนจนวันที่คุณได้รูปแบบการใช้และการอะไรนะตัดเงินเนี่ยยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างในบัตรคนจนเหมือนเดิมเพิ่มเติมเข้ามาคือคุณจะได้เยียวยา 600 ถึง 700 บาทผมใช้คำนี้แล้วกันนะ600 ถึง 700 บาทซึ่งเงินเยียวยาอีกก้อนหนึ่งในบัตรคนจนเนี่ยจะมาใน วันที่5 กุมภาทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์ทุกวันศุกร์แล้วให้เป็นรายสัปดาห์ ถูกไหมฮะซึ่งเงินนี้คุณสามารถทบได้ครับสัปดาห์นี้คุณใช้ไม่หมด ก็ทบไปอีกสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งคุณอยากจะจ่ายมากกว่าเดิมแล้วก็ได้ทบจากสัปดาห์ที่แล้วมาจ่ายได้ครับแต่มันมีข้อแม้ว่าคุณจะต้อง ใช้ให้หมดก่อน31พฤษภาคม64ที่จะหมดโครงการนี้ โอเคไหม คนที่ถือบัตรคนจนแล้วถามผมเข้ามาเยอะๆผมอธิบายไปหมดแล้วนะ ทุกอย่างของบัตรคนจนทั้งวัน วันที่เข้าและวิธีการใช้ยังคงเป็นเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือ เยียวยาเข้ามาทุกวันศุกร์ เริ่มแรก5 กุมภา แล้วเงินก้อนนี้ ทบได้ครับทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆคุณจะไปใช้ในสัปดาห์เกือบสุดท้ายของคุณก็ได้ มันจะได้เป็นก้อนใหญ่ๆอะไรก็แล้วแต่ของคุณแต่มันใช้เป็นเงินสดไม่ได้ โอเคนะครับ หลายๆคนของบัตรคนจนผมอธิบายแล้วนะ ผมเข้าไปตอบใน inbox ไม่ไหวนะฮะตาผมปวดผมปวดตาแล้วผมลายตามากผมก็เลย กดไปบางทีอาจจะพิมพ์แบบสั้นๆไม่มีครับคะอะไรอย่างนี้นะคะขออภัยนะบัตรคนจนโอเคนะครับ คนที่มีคนละครึ่งได้อาทิตย์ละ 1,000 ต้องใช้ อะไรวะ ต้องใช้ในคนละครึ่งหรือใช้ซื้อของในธงฟ้าโอเค เอาอย่างนี้ คนละครึ่งครับ เราต้องแยกเพราะหลายคนก็ถามผมเข้ามาเยอะมากว่ามันใช้ยังไง เราแยกกันนะครับคนละครึ่งคือคนละครึ่ง เยียวยาคือเยียวยาถูกไหมฮะสมมุติว่าคุณได้สิทธิ์คนละครึ่งรัฐครึ่งหนึ่งคุณครึ่งหนึ่ง150 บาทคุณไปร้านที่เขาเข้าโครงการคนละครึ่งคุณก็ใช้แบบเดิมฮะของคนละครึ่ง150 บาทถ้าคุณใช้เกิน ก็ว่ากันไปคุณก็ต้องออกเพิ่มแต่รัฐให้แค่วันละ150 บาทถูกไหมฮะนี่คือคนละครึ่งส่วนคนละครึ่งที่คุณบอกว่าพอหมดคนละครึ่งแล้วดิฉันดีใจด้วยดิฉันจะได้เยียวยาต่ออีก 7,000 บาท เงินเยียวยาจะถูกโอน เข้าไปในแอปเป๋าตัง ถูกไหมฮะพอถูกโอนไปในแอปเป๋าตังเสร็จปั๊บมันจะโอนให้อาทิตย์ละพันพันพันอาทิตย์แรกก็จะเริ่ม18 กุมภาพันธ์ถูกไหมอาทิตย์ต่อไปก็ทุกวันพฤหัสบดีก็พัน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 เงินคนละพันนี้คุณไม่ต้องออกคนละครึ่งกับรัฐครับรัฐให้คุณเลย 1,000 บาท รัฐให้เลย 1,000 บาท คุณจะไปใช้จ่ายอะไรก็ได้ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ไม่หมด ก็ทบไปอีกสัปดาห์หนึ่งสมมุติว่าสัปดาห์แรกวันที่18 กุมภาพันธ์ ในคนของคนละครึ่งกับเราเที่ยวด้วยกันคุณได้รับการคัดกรองแล้วกดยืนยันว่าคุณได้รับสิทธิ์ได้เงินเยียวยาหรือได้รับเยียวยาเราชนะ แล้วเงินก็กระเด้งเข้ามาหาคุณเลย 2,000 บาทในช่วงแรกและสัปดาห์ต่อไปเป็น 1,000 สมมุติว่าอาทิตย์หนึ่งคุณใช้ไป 2,000 แรกที่มันเข้ามาถูกไหมเพราะอาทิตย์แรกมันจะเข้าให้ 2,000 2,000 แรกเข้ามาเสร็จปั๊บ คุณต้องการจะไปซื้อของที่ร่วมรายการร้านธงฟ้านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปผลปรากฏคุณใช้ไปแค่1,000 เดียวเงินก็จะเหลืออีก1,000ถูกไหมฮะเงิน 1,000 นี้ก็จะถูกทบไปอีกสัปดาห์หนึ่งซึ่งเขาจะโอนให้พี่อีก 1,000 พี่ก็จะได้ไป 2,000 สมมุติว่า 2,000 นี้พี่ยังไม่ใช้เลยรอไปอีก1สัปดาห์พี่ก็จะได้ 3,000 โอเคไหมครับผมอธิบายแบบนี้เข้าใจนะยกตัวอย่าง โอเคนะโอเค ปกติได้800ปกติได้800 บาทแต่มีเงิน มาสมทบอีก675 บาทรวมเป็น 1,475 บาทใช่ไหม อธิบายแบบนี้ครับแม่ครับอธิบายแบบนี้ มันใช้ด้วยกันได้ครับมันใช้ด้วยกันได้ แต่ เงิน บัตรคนจน ถ้ามันไม่ใช้มันจะถูกตัดในแต่ละเดือนถูกไหม ถูกไหมฮะมิฉะนั้นแล้วบัตรคนจนคุณก็ใช้ของคุณในส่วนของ700 800ของคุณไปของคุณแม่ไป แล้วไอ้ที่ทบได้ก็ค่อยไปทบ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 ในแต่ละเดือนถูกไหมฮะคุณแม่ต้องแยกนะครับคุณแม่ต้องแยก คนที่มีบัตรสวัสดิการอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา33จะได้ อธิบายไปแล้วครับ บัตรคนจนที่มีมาตรา33ที่มีบัตรคนจนคุณได้ครับเพราะคุณรายได้ไม่ถึงตาม1ใช่6ไม่ที่กระทรวงการคลังเขาตั้งมาให้ครับโอเคครับคนละครึ่งกับบัตรคนจนจบแล้วเนอะ คนได้ก็ได้คนไม่ได้ก็เฮ้อคนไม่ได้ก็คือมาตรา33เป็นกำลังใจให้มาตรา33นะครับ